สวัสดีครับครับพ่อพ่อแม่แม่ วันนี้
ดูพยากรณ์อากาศ
จะพาพ่อพ่อแม่แม่นะ
ไม่ไม่ให้ดูพยากรณ์อากาศดูดิครึ้มทั้งวัน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้องเพื่อนเพื่อนๆนะครับ ไปดำนา <laughs> เดี๋ยวพาเด็กๆไปดำนามาเร็ว
อย่างนี้ยังอ่ะ
นู่นอยู่ตรงนู้นที่ดำนาเรา นะตามมาตามมา น้องโบน้องโบ น้องโบจะไปดำนาเลยลูกโบนัสจะไปดำนาครับพ่อพ่อแม่แม่ <laughs> คือเถอะเนาะลูกสาวข่อย
จะจับมันโยนลงน้ำ ลงน้ำปะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโบจะดำนาครั้งแรกนะครับพ่อพ่อแม่แม่ ดูซิว่า ผลงานจะเป็นยังไง
บาย
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งนาเลย ฮะ ทุ่งนาอันสวยงามนะครับเมื่อคืนน้ำได้น้ำเยอะฝนตกหนักนะเห็นว่าแป้ง แป้งบรรยายแล้วลูก บรรยายนะฮันสิไปใส่นี่ลูก งั้นแป้งแก้ม
ไปดำนา
ไปดำนาแก้มดำเป็นบ่ แก้มดำบ่เป็นนี่ อันนี้ก้าของเรานะปลูกก้าไป
ศิลา
อ่ะเรียกจุ๋ยมาเร็วมาช่วยกันดำนาเร็ว
แม่ดำเลย
นี่ อันนี้แม่เขาดำเมื่อเช้านี่ ปู่กับย่าดำเมื่อเช้านี่
อ๋อคือปักลงไปอะนะ
เออปักลงไปอะลง
หัวเป็น
อ่า โบนัสกับแก้มจะดำนาโชว์นะครับ นี่นี่นี่เขาถอนกล้าจากตรงนี้ไปดำตรงนู้น นี่เขาถอนจากตรงนี้ อันนี้พามา ดำนา
เฮ้ยพูด
นี่ครับต้นต้นไม้ลาบนี่ญี่ปุ่นกำลังฮิตเพราะว่าเอาไปวัด เอาไปวัดระดับความรุนแรงของของการเกิดแผ่นดินไหวได้ เนี่ยต้นไม้ยลาบ เนี่ย นะ แม่โบนัสก็จะมาดำนาเหมือนกันนะครับ แต่ทำไมต้องใส่แมส <laughs> กลางทุ่งนา
กลัวฝ้าขึ้น
อ๋อ
ไม่กลัวฝ้าขึ้น ไม่มีหมวก หมวกไหม
ฮะ
กลัวฝ้าขึ้น
นี่นี่นี่ต้นไม้ยลาบ
ก็เป็นฝ้าแล้วรักษายากมากเออ
ไป นู่นตรงนู้นก็ดำ แล้วทำไมเขาดำเป็นหย่อมๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่นี่เป็นนาหวานนะพี่น้อง เพราะว่ามันแบบกันแล้ง ถ้าหว่านไว้มันก็จะแบบช่วย ช่วยให้ เวลาไม่มีน้ำมันก็แบบข้าวก็ไม่ตาย แต่เวลาน้ำมามันก็จะยืดตามน้ำแล้วเราค่อยไปซ่อมเอา ตรงไหนที่มันแบบตายอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยให้เรามีข้าวกิน เปลี่ยนวิธีการทำนา นะ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาดำนากัน ให้ปู่สอนแล้ว ให้ปู่สอนดำนาเอาพ่อบ่บ่บ่อันนี้บ่บ่ไถบ่เฮ้ยดำจังซี่เลยเดี๋ยว
บ่รับสมุไทยนี่มันบ่มันขึ้นดีเลย
อ๋ออันอันอ๋อนั่นว่านไว้แล้วบ่
เออ
อ๋อ
ธรรมดามันขึ้นจังซี่เบิดแม่มันหัก มันก็ดำเนาะ
อืม
เขาขึ้นดีคือหยังไหม เขาขึ้นดีเล่น
โอ้ว่านว่านตอนบักสร้างมานำบ่ โอ้ก็ยังมันก็ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้
ยังนานแล้วเขาทำนี่ก็บ่ยังน้ำเขาจะน้อยตัวมันก็ยังห้ามเต็ม
เออมันยืดตามน้ำอยู่แล้วแล้วอันพวกที่มันจมน้ำมันสิบ่จมเลยบ่เฮ้ยจังได มองพุ่นมาพุ่นมาน้ำหลายๆมา
บ่ทันดำ
อ๋อเอาบ่ทันน้ำ อ่ะมาดูโบนัสดำนาครั้งแรกนะครับพี่น้อง กำลังวอร์มอยู่ครับกำลังวอร์ม <laughs> ดำนาก็ต้องมีการวอร์มนะครับ
โอ้ยดำมองเป็นมองแข็ง
เออ
เครื่องเห็น
เออ
ร้อนร้อน
เฮ้ยตรงนี้มันไม่ผุบลงไปเหรอพ่อ เว้ยเริ่มแล้วเริ่มมันเริ่มมาแล้วไอ้แก้ม
ดำแค่นี้บ่ดำจากนี้มานี่แค่นี้บ่
เออ
ก็จบแล้วบ่
ก็ดำโพนบอก
อ๋อ
มองไถไว้
อืม
นี่เนี่ยมันแกงเลยมาดำก่อน
อืม
กระโดดมา
นะครับวิธีการทำนาบ้านเรา วิธีการทำนาแนวใหม่ เอ้า <laughs> อะไรเนี่ยอะไร
เป็นไป
<laughs>
เราเรายืนอยู่นี่ห้ามลงไปน้ำ
เออเออ
อ่าน้องโบ
ปักยังไงอ่ะ
ลองยังไปไปไปถามปู่ปู่ทำไง
ต้นสองต้นอ่ะเอานิ้วโป้งอ่ะจิ้มลงไป
กูทำยังไงอ่ะ
อ่ะ ถามปู่
โอ้
อ่ะให้ปู่สอน
เปียกแล้ว
แข็ง
น่ะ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 ไปเหยียบเขาแล้วนั่น
อ่ะไปโอ้ย <laughs> เล่นน้ำแล้วครับ <laughs> ไอ้ตัวเล็กเล่นน้ำแล้วครับกังฟู หอบก้ามา ลูก โบไปหอบก้ามา
อืม
เอาน้องมา
พี่จุ๋ยมาเอาน้องเลย
เอามันขึ้นขึ้น
<laughs>
แดบมาแดบมาอุ้มมันไป
อ่ะเจ๋ยไป ดำเป็นมาเจ๋ย เอา <laughs> อย่าไปดำข้างหลังสิลูกเดี๋ยวปู่ก็เหยียบเนี่ยต้องมาดำด้านหน้าต้องมาแทงไปจากข้างหน้าเนี่ย เอออย่าไปปักข้างหลังเดี๋ยวก็จะไปย่ำ
ต้องเอาเยอะขนาดนั้นก็ได้ทีละกำ
เออ
ทีละกำ
ทีละสามเส้นสี่เส้นอะไรเงี้ย
นี่ลงเล็ก
อ่าลุยแล้วเพิ่นนั่นลุยแล้ว มวนก็มวนก็มูแล้วเพิ่นนั่น
นั่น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 
ไงวะ
โอ้
ลุยแล้ว
จุ๋ยแบวหน่อย
เหยียบแม่แล้ว
เหยียบเขาว่าแล้วแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย บ่บ่อย่าไปลุยมองนั้น
อันนี้มา
แล้วบ่น้อมือนี่เนาะ สิแล้วบ่น้อดำหน้ามือนี่สู
ไปดูนะ
กังฟูลุย อ่า อ่าถามปู่ดิปู่ทำไงอ่าถามปู่ถามปู่
จุ๋ย
ปักยังไงถามถามปู่ดิ
เออเสียบลง
แม่
เออถามปู่ดิ
เจ็บค่ะแม่
โจไปจับมันเลยโจ
นี่ไงเห็นไหม
เออ เออเก่งนี่วะเฮ้ย ธรรมดาเนี่ยนี่ลูกสาวพ่อน่ะ บรรยากาศดีมีเขียนเสียงเขียดร้องจับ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 ด้วย
ตรงนี้ต้องอันนี้ไหมนี่
เออตีตีดินให้มันเสมอเสมอ
ว่ามันมี
โอเคแค่นั้นแหละ
มีหนอนเอ้ยมีไอ้นี่
นี่นะมันติดน้ำแล้วมันหนัก
ไส้เดือน ไอ้ ไส้เดือน มาปมตี
อืม
หอย
หอย
อย่าดำห่างมาก นั่นนะตรงตรงขาแก้มอ่ะที่อันนึง เอ้ยมันไม่อยู่นะโบน่ะเห็นไหมมันไม่อยู่นั่นน่ะ มันเอียง
โอ๊ย
อะไร ไม่ใช่ ไส้เดือน
อะไรไอ้ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เออ ไส้เดือนตัวโต
อุ้ย ไปจับเอง โอ้ยเจ็บ เบิ้งมันออกมาแล้ว เว้ยตัวบักเอกเลย
ตรงตรงไอ้ตรงเท้าไอ้แก้มอ่ะปักลงไปเนี่ยมันห่างไป แก้มเออตรงนั้น โอ้สิได้กินบ่เนาะบาดนี่เขา มันคือบ่ตั้งล่ะสู คือบ่เนาะ จับจับทีละสองกีบสามกีบสิ สามกีบอย่างน้อยเออสามกีบ
หนึ่ง
แล้วอย่าหักคอมันลงไปนะอย่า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 หักคอไอ้ก้าลงไปนะ ให้ให้ ให้อ่าให้เอานิ้วจิ้มที่ที่ อ่าที่รากมันที่รากมันแล้วปักลงไปนะอย่าไป
นี่เหรอ
เออ ใช่ ถ้าถ้าไปเอานิ้วไปจิ้มตรงคอมันน่ะ คอมันจะหักแล้วก้ามันจะตาย มันจะไม่เกิด
โอ้ปู่เร็วจังอะ
โอ้ยเงยขึ้นรถบอลล้มแล้วเนี่ยระนาด
<laughs> สิได้กินมันเอาเข่า
ล้มระเนระนาด
เอียงไปเอียงไปเอียงมา
โอ้ยจะไปเหยียบมันทำไมเรา
คนละสองต้นเรียงแถวเดียวกันมาเป็นแถวแถวเป็นแถวแถว
หนูลงไป เพื่อกว่าจะได้กินข้าว
อืมเนี่ยลำบากไหมกว่าจะได้กินข้าวแต่ละเม็ด
ล้มแล้วน่ะ
ไปใส่หน้าบาดเพิ่นนี่ไปอ้ำอ้ำอ้ำอยู่ใส่หน้าบาดเนี่ย นะ ตัวป่วนเขานี่นะ
แม่อย่ามัวแต่พูดมาช่วยกัน
ตัวป่วนเขานี่ไหม
นี่ไม่ได้ดำนามาเป็น
แม่งเคยดำไหม
เวลากี่ ปีเออไม่เคย
อืม
มันจะไม่เคย โอ้แต่มันแข็งอะ
เออดินแข็งมันไม่ดินบ้านหนองบัวไม่เคยเหมือนดินไออุดรนะ ดินนี่มันจะเป็นดินทราย ดินทรายมันจะแบบแข็งแข็ง มันไม่มันไม่เหมือนดินในแถวอุดร
ล้มอ่ะ ล้มอ่ะ
โอ้ยงามแท้สู ยุ่ม
โอ้ยตั้งที่ไว้เห็นบอก
หมองนึงหนาหมองนึงเงินเดิน <laughs> อันบ่เสมอกันนะ
ขึ้นไปพูขึ้นไป
เอ๊ะ หมองนึงหนาหมองนึงเดิน
เราลูกไปเห็นนะ
เออมีเสียงนกตุ่มด้วย ร้องอยู่ไหนวะ อย่าดำห่างมากสิลูกดำสวยๆมันปู่เห็นเห็นปู่ทำไหมนะ
ไม่รู้เป็นแถวอย่างนี้ก็ได้เอา
เออสลับสลับฟันปลาสลับฟันปลา
ทำห้า
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอาสิทีไม่ได้หรอ
โอ้
สองสองต้นสามต้นก็ได้บน
เดี๋ยวอีกสองเดือนมาดูตรงนี้มันจะเกิดไหม
เกิด
<laughs> ไม่ใช่ตายหมด <laughs> แม่งตรงนึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยช่องเนี้ยช่องเนี้ยเออนั่นแหละ เออ นั่นแหละมันห่างไป
นี่เป็นไง
โอ้ยอย่าซิดสิอย่าซิดสิ
<laughs>
ซิดก็มีแต่ขี้ตม
เสียงเจตนาร้องเอ็ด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 
แถวแล้วนะเป็นแถว
ได้บรรยากาศ
บอกว่าอย่าซิดหน่อย
อย่าซิดอย่าซิด <laughs> อย่าสะบัดลูก
บอกว่าอย่าซิดนะ
เออ อืม
ลงแล้วก็ไม่ต้องซิดนะ
เออ เออใช้ได้ไว้น้องบูน เป็นนะเนี่ยเป็นนะเนี่ย
เฮ้ยมาใกล้ทำไมอ่ะ
เอาก็แถวของเขาอ่ะ
อืมนั่นแหละสลับกันไปอย่างนั้นแหละ เออไม่ไออีกหน่อยอีกหน่อยลูกนั่นหลุมนะหลุมนะ อืมไส้เดือนเยอะไส้เดือนเห็นนะ ความอุดมสมบูรณ์ของดินน่ะมันจะมีไส้เดือนอยู่ ไส้เดือนจะเป็นตัว อ่า
จุลินทรีย์
ใช่ใช่จะเป็นตัวเพิ่มเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน
นี่มาทำไม
เสื้อผ้า
ตัวย่อยสลาย พวกอินทรีย์วัตถุต่างๆเออ เออ เออเริ่มเป็นแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มไม่เริ่มไม่
มันติดอีกแล้ว
เริ่มไม่นอน
อีกแล้วมันติดอีกแล้วเต็มหัวกูเลย จุ่มปุ๊บติดปั๊บมึง
<laughs> แม่งตรงนั้นน่ะห่างไปป่ะน่ะนี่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 
ตรงไหนอันนี้ของไอ้โบมัน
อ๋อของโบมันเหรอ
เอาแซมนี่
เออนั่นแหละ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 
อุ้ยมีคนบนอยู่นั่นแหละ
อุ้ยสวย
เออเออให้มันหนาๆแบบนี้หน่อย พื้นที่มันจะได้แบบ กินได้ เออสมกับกูขับรถเหนื่อยพาพวกมึงมาหน่อย
นี่แล้วก่อนเนี่ยอย่างนี้เลย สู้นะ
ได้งานได้การหน่อย
เนี่ยเป็นไงเริ่มเป็นแล้ว
อยู่หันละ อยู่หันละ
เออนั่นแหละแล้วสวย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 
แน่แน่
ฮะ ตัวป่วนอยู่ไหนตัวป่วน ฮะตัวป่วนอยากลงครับตัวป่วน ลงแน่ลงแน่ลงแน่
บอกว่ายุ
เอออยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำ
แล้วจะใส่แมสทำไม
เอออยากเล่นน้ำ อืม มันจมได้เพิ่นจม เออเขาบ่ให้เพิ่นลงเพิ่นจมนะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยสวยอ่ะ
<laughs>
เออซึบ
เอาให้เสร็จหน้านี้เลยนะเนี่ยเสร็จไปหน้านี้เลย นี่งั้นไม่
กี่ปีจะเสร็จเนี่ย
ไม่ ไม่งั้นไม่ให้กินข้าวเย็น อืม
เหนื่อยอ่ะ
ฮะนั่นแหละลูกจำไว้
แต่
ข้าว
เล่นบอลเหนื่อยกว่า
คุณค่าของข้าว แต่ละเม็ดปีหนึ่ง จะพอ กว่าจะได้กินได้อยาก
แล้วขายไปเนี่ย
เวลาเวลากินน่ะต้องกินให้หมดข้าวอ่ะ ไม่ขายเราทำไว้กินอย่างเดียว อุ้มเนี่ย
มันอยากลง
<laughs> หาคนอุ้มระบาดเนี่ย
ไหน ตอนยุลาคือบ่ให้อุ่ม
ฮะ อยากลงเนาะอยากลงไปเนาะ
เหยียบ
เออ
เหยียบเข่านะ
อยากลงไปเล่นน้ำ
บอกอย่าบอกว่าอย่าลงมา
เออ
ลงมาลงมา
<laughs> อยากลงไปเล่นน้ำเนาะสู เออนั่นแหละ
ไม่ไปแหละ
อืม
มันลงหลังมันเจือนมันเจือนมันติดไข่มันติดไข่
น้องแม่
มันติดไข่
ลงเนี่ยลงเนี่ย <laughs> ป่วยป่วย <laughs> ลงเนี่ยจี
เฮ้ย เรียกโมเนี่ย
ฮะ
ไปแม่
ฮะ ปล่อยแหม <laughs> ก็บอกจุ๋ยปล่อยแหม
ไป ไป
<laughs> กูว่าคนไอ้คนดูแลกังฟูนี่เหนื่อยกว่าพวกดำนาอีกนะเนี่ย <laughs> อืม เออเออ ปล่อยแหมปล่อยแหมปล่อยแหม <laughs> ลงแน่ นั่งแน่
สวยใช่ไหมล่ะ
นั่นกลัวไม่ได้เล่น เอออุ้มแน่อยากลงอยากลงอ่ะให้ให้ให้มันไปเล่นน้ำเขาแน่ไป เออ อุ้มแน่โอ้ยดีใจดีใจ <laughs> ย่อมให้อุ้มเลยบาทนี่ เอออย่าไปอย่าไปเหยียบเขาเขาเด้อ เออห้ามบ่ฟังดอก <laughs> ไปอาลาด มุนอุ้ยปุ้ยระบาด
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็เอาไปเอง
ลงมาเอา
เดี๋ยว <laughs> เออเนี่ย <laughs> ลงเนี่ย เนี่ยเออ บ่อยากบ่อยากบ่ยอมบ่ยอมเอ้ยจับดีๆลูกอย่าแกะแขนเดียวสองแขนสองแขน
ไอ้เราให้มันเล่นตรงนั้นอย่างเดียว
อุ้มเนี่ยอยากเล่นน้ำเขาพูดนะ <laughs> อยากเล่นน้ำเขา
เออ สงสารน้อง
เออ <laughs> เอามามาเล่นเล่นเล่นมาเล่นกับลุงเนี่ยมาเออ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 มาเล่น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 เออเออ เอออยากลงติสิไปใส่สิไปใส่บอกลุงเนี่ย ฮะอยากไป ฮะใส่สิไปใส่สิลงไปนี่นะ
แม่
อิหยังก็
แน่เหยียบแน่
เหยียบแน่อ๋ออยากลงไปเหยียบแน่ อ่ะ
แม่
อุ้มแน่อุ้มแน่ อุ้มแน่ อุ้มกังฟูแน่ บอกเขาอุ้มกังฟูแน่
แม่
เอออุ้มแน่อุ้มกังฟูแน่ กังฟูอยากลง เออ อีนี่แหม่ <laughs> โอ้ยอีนี่แหม่ <laughs> มึงมึงเอาพาหลานไปเล่นอยู่หมองคุณไปนั่นน่ะลงไป
มานี่มานี่มานี่
อืมไป ลงไปเล่นหมองคุณไป เออเดี๋ยวให้จุ๋ยพาไปเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๋ยพาไป ให้จุ๋ย
แม่
<laughs>
มันจะตก เฮ้ยมันคือตัวอะไรแม่
แม่งกี่ซอส
แมงเกียซอนแมงกิซอน
กินไหมกินไหม มาเดี๋ยวพาไปปะ
อืมไปจุยจุยพาไปพุ่นจุยพาไปบอกมัน
กัดไหมอ่ะ
อุ้มเนี่ย
ก็จะได้ยินเสียงน้องทั้งคลิปเลยนะครับ
เออไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยอุ้มเนี่ย
ไม่ไม่ได้ทำอะไรหรอก เครื่องฟูมาไม่ได้ทำงานหรอกปวดอย่างเดียว
เอาแม่ไปไหน
มันเริ่มแคบแล้วมันเริ่มแบบว่า อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วสองคน
ก็แบ่งพื้นที่ไปแบ่งพื้นที่ตรงนั้น
อุ้ยเฮียทำไมมันล้มวะ หญ้าเข้าสิง
นี่ยังอ่ะได้เดือน
ใส่เดือน ฮะ สี่กี่เดือน ใส่ใส่เดือน กังฟู ฟู ใส่ไดโอ้ตี
จับเบิ้งจับ
อืม
จับไปเบิ้ง
โอ้ยกัด <laughs>
เอาแม่ทำไมนิ้วบวมวะ
ยาตอนหน่อย
อุ้ยเธอ ไม่กัดเดี๋ยว เฮ้ยน้ำเส้นเหรอ
เออไป แก้มแก้มทำแล้วเราจะได้ทำน้อยๆ เอาล้มเนี่ย
แมงดำห่างไว้ป่ะ
ไหนหางไหนเดี๋ยวไอ้โบงนั่นอยู่ตรงเนี้ย
หยุดหยุด
นะ
มึงทำหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวแซมให้
เหรอ
มันห่างไปหรอเดี๋ยวแซมให้
เออ ไปละไปละ ตัวป่วน
เออ เห็นบ่
หึ
น้องบอกลุงสามคือบ่มาเฮ็ด
ใช่
อืม
มึงยังหยังกับกูแก้มกูเฮ็ดบ่เฮ็ดมันเรื่องของกูตัวแก้ม อีอันนี้แหม
ห่วย
ฮะ
ห่วย
มึงยากหยังกับกูใส่จักบาทซะเนาะ นี่คือคุณค่าของ ข้าวคุณค่าของข้าวของน้ำนะครับ คือเราเป็นลูกชาวนานะครับเราต้องเรียนรู้ในการที่จะปลูกข้าวกินเอง
เหนื่อยวะ
นะครับอืม เสร็จแล้วเราก็
ป้าเสื้อแดงมันตัวใหญ่จัง
คือข้าวทุกเม็ดนะครับกว่าจะได้มาเนี่ยมันไม่ใช่แบบ เรื่องง่ายๆนะปีหนึ่งเนี่ยจะได้ข้าวแค่เม็ดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลากินข้าวเราต้อง
ใครบอกเม็ดเดียว
ได้คุณค่าของข้าวก็เม็ดเดียวไงปีหนึ่งก็ปลูกปลูกแล้วก็ได้แค่เม็ดเดียวเพราะเพราะเราปลูกฤดูกาลเดียวเม็ดเดียว นะ
แม่ถ่าย
อืม
ไปถ่ายรูป
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องรู้จักการทำนานะครับ
ถ่ายรูปยังไงพ่อ
ฮะ
นี่เหรอ
เออ
หนึ่งสอง
เออ
ไป
เอาอีก
เราต้องรู้จักการทำนานะครับ เพราะเรากินข้าวเป็นแล้วเราต้องทำนาเป็นนะครับอ่าพวกมึงก็
ไม่ต้องพูดเยอะลงไป
<laughs> พวกมึงก็รีบดำๆหน่อยดิพ่อกำลังพูดอยู่
เหนื่อยแล้ว
<laughs> ดำให้เสร็จแล้วกูจะได้ไม่ต้องดำ
เหนื่อยวะ
กำลังบรรยายอยู่
มันกัดไหมเนี่ย
นะ ไม่กัดลูกไม่กัด
ไอ้เงยเงยดูหน่อยเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยล้มหมดแล้วเนี่ยไอ้แก้ม
แม่
โอ้ยพวกมึงนี่ดำไม่ได้เรื่องเลยดำไม่สวยเลยเห็นไหมนี่อาชีพมืออาชีพก็จะดำแบบนี้
คือ
นี่
บนโลกง่ายๆนะมันแข็ง
เออนี่ก็ต้องขยมหน่อย
เอาดี
อืม
แล้วก็เอานิ้วนี้มาตลอดเลย
อืมเอานิ้วโป้งลูกนิ้วโป้ง
ถ้า ถ้านิ้วโป้งมันจะแข็งแรงกว่า
โป้งให้นิ้วโป้ง
เจ็บเลย
บนโลก
มด
เสียงอะไรอะ เสียงเสียงนกอะไร
เสียงนก นกตูม
ปลูกไว้นี่ได้ปะ
น้อยอย่าทำเล่นทั่ว ดูดิตรงที่ตัวเองถ้าดำไหมนะมันห่างนะโบ๊ทนี่ตรงเนี้ย
เฮ้ยทำอะไรมันล้มแก้ม เอาบอกขอโทษ เข้าบ้านปะมาเบิ้งกระเป๋าสักหน่อย เนี่ย
ขี้มูกไหลแล้วนะสัว
ไปนอนไปไปไป
คุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปลูก
นอนไปนอนเถอะ
มีเด็กไม่ยอมไปนอนหนึ่งคน
ไปนอนกับเพียเด่น
มันว่าอย่างมันว่าอย่าง
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าลูกไป
บ่ยอมเลย
มาอุ้มแน่อุ้มแน่
อุ้มไปหนูเลย
อุ้ม
ก็อุ้ม
อุ้มอุ้มมาเล่นได้ไหมอุ้มไปนอน
ไปละไปนอนกลางวันละจะบ่ายแล้วแหละ
มันอยากเล่น เด็กหน่อยห้องแล้วบ่ายห้องแล้วบ่ยอมแล้ว
<laughs>
กำลังม่วน
ดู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 บัวดูมีมีมีอ้อนวอน
บ่ยอม
มียื่นมือ ซอยคุยนี่ซอยคุยนี่
ว้ายตัวบักเอกเลย
อืมเธอเรียนตัวใหญ่
เอาไปตกปลาบอ
เพราะตรงนี้มันในนี่อะ
เอาไปตกปลา
ไปปะ
ถ่ายรูปให้พ่อหน่อย
อยากไปตกปลาพ่อ
ฮะอ่ะถ่ายรูปให้พ่อหน่อยกับลูก เร็ว
อ๋อ
ดำนาครั้งแรก
โบ น่าจะเหยียบเลย
โอ้ แมนยูชนะลิเวอร์พูลสี่ศูนย์
งานไม่ได้ขอให้ได้สร้างภาพ
แล้วอันนั้นน่ะเสร็จไอ้นู่นน่ะเสร็จยัง
ฮะ อะไรอ่ะ
กำนี้หมดน้องโบพอเลยนะ
พอแล้วลูก
พ่อพ่อทำไมหนาจังดูดูดูปู่ทำดิ
พอได้เรียนรู้ นะ ก็มันเป็นมัดอย่างเงี้ยมันเป็นติดก้า
มันเป็นต้นแล้วใช่ไหมต้นใครต้นมันใช่ไหม
มันเป็นกลุ่มของมันแล้วเราต้องใส่เนี่ย
โอ้ยังไม่เลิก <laughs> ยังหายบ่เลิกท่านนั้นนะ
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
ยา
<laughs> เล่นน้ำข้าวเดียวขี้มูกไหลแล้วเนี่ย
อ่อนวอนเต็มที่ บ่อยากไปหมูมีหมูเล่นกันแหละ
แบ่งกัน
ทีนี้ก็เก่งแล้วลูก ดีแล้วที่รู้จักทำรู้จักหัด
อู้ยยังไม่เสร็จ
แล้วก็ได้เรียนรู้นี่เห็นไหม หยุดเรียนหยุดซ้อมก็ได้มาดำนาได้เรียนรู้ได้ประโยชน์เดี๋ยวเย็นนี้พาไปทำบุญตักบาตร เวียนเทียน เรียนรู้การประเพณี
แม่
ที่สิบสองคลองสิบสี่
พ่อแย่ไปเอาน้องนอน
โอ้โห มันไม่ยอมเลยนะ โอ้ดินแข็งดีวะ มันดินทรายเหรอมันก็เลยแบบเป็นจังสี มันบ่คือดิน
โบเหนื่อยแล้วเหรอโบ
ดูเหงื่อ
มันก็เมัน
เหมือนย่าไหม
เอาเสื้อย่าไปซักด้วยนะ <laughs> ซักตากไว้เหมือนเดิมด้วย เป็นใจคิดว่าเขาเอ๊ะดูเมฆนะ
อุ้ยถ่ายน้องโบกับย่าดิใส่เสื้อเหมือนกันเลย
มืดมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวย่ามาก่อน
บ่ บ่ มันไหลลงเต็มแล้ววะตอนนี้
เอาลุงสัน เอาประเทศ
มันล้นไปเบิดแล้วเด้ล่ะ
สันบ่เฮ็ด มาแก้วมา จับ จับ
ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว มันไปแล้ว
นี่ฝีมือหนู
อุ้ยยุงกัด มดกัด มาเราไปพ่อเอามา
เดี๋ยว
ฮะ
เอาก็พอก็ได้เหลือยอมเดียว
ไม่ยอมหนึ่ง โอ้ดำหน้า ขีดินทรายแกน ต้องเอานิ้วชี้นำก่อน
นี่ก็สวยเหมือนกัน
นี่คือเจ้าแม่โพธิ์ศพที่เลี้ยงมนุษย์ มาจนเติบใหญ่ อดทนมากอดทน ฮะ มีมือโบตัวเอาป่ะ อ่ะไหนบอกจะถ่ายรูปกับย่าไง อ่ะแล้วมาถ่ายรูปกับพ่อกับย่าละ
เสือคือกัน เสือคือกันนะใส่ลูกกับย่าหน่อยพะนะ
มานำกันที่สู่สองคน หยองเล็กเจอหยองใหญ่ อันนี้อันนี้หยองเล็กอันนี้หยองใหญ่ อันนี้อันนี้หยองเล็กกับหยองใหญ่
หนึ่งสอง โอเค อ่ะอ่ะให้พ่ออ่ะ
ใช่เหมือนกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือก่อนครับ
ยังเป็นวิดีโออยู่นะ